สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมากระทืบ Xmas Pudding Cat นะครับ หรือว่าเจ้าแมวปลา Christmas Pudding นั่นเอง แต่ว่าหน้าตามันอ่ะเหมือนเค้กขอนไม้นึกออกมา <laughs> โอเคนะครับผมก็จะใช้ทีมเซตนี้นะฮะในการต่อสู้กับเจ้าแมวเค้กขอนไม้แล้วกันนะครับ แมวปลาเค้กขอนไม้ ผมขออนุญาตเรียกชื่อนี้แล้วกันนะฮะ น่าจะง่ายกว่านะครับ ซึ่งด่านนี้ผมเล่นไปแล้วนะฮะ ก็คืออยากลองทดสอบดูว่ามันยากขนาดไหน ก็เลยเล่นไปแล้วนั่นแหละนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะก็จะมาเล่นในด่าน Insane นะฮะ ซึ่งผมยังไม่เคยลองเล่นเลยนะฮะ โอเคงั้นก็ไปกันเลยครับผม วู้เริ่มเกมมานะฮะ เราก็ฟาร์มตังกันสักเล็กน้อยนะครับ ไป โอเคได้ตังมา เอออุ้ยออกมาแล้วนะฮะ เจ้าปลาเค้กขอนไม้นะฮะ <laughs> สรุปเป็นแมวปลาเค้กขอนไม้ หรือว่าเป็นตัวอะไรอ่ะผมขอเรียกว่าบอสละกันนะฮะ โอเคครับผมเจ้าบอสนะฮะ มาดันมาแล้วนะฮะ เคลื่อนที่ค่อนข้างรวดเร็วเลยนะ โอเค เจ้าการุก็ทำ damage นะฮะ การุนี่บอกเลยว่า ตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะ โอเค วู้ โอเคครับผมเก็บตังค์เรียกบาล็อกออกมาแล้วนะฮะ มาเลยบาล็อกฟาดไปหนึ่งป้า อุ้ยบาล็อกกระเด็นอีกแล้ว บาล็อก <laughs> บาล็อกเอ้ย ได้ตีบ้างไหมเนี่ยโอเคเราก็ทำ damage กับเจ้าบอสมาสักพักแล้วนะฮะ จนตัวที่สองออกมา โอ้โหตัวที่สองออกมานะฮะ ตัวแรกยังฆ่าไม่ได้เลยนะฮะ ตัวที่สองมาแล้วนะฮะ งานหยาบเลยครับงานนี้ โอ้โห โอ้โหนะฮะ บาล็อกมาอีกตัวละ การุกระเด้งรอบที่หนึ่งแล้วนะครับ ติด Strength เดนเรียบร้อยนะฮะ ฟาดไปครับผมเจ้าการุโอเค กระเด้งไปนะฮะ โอเคครับแตกไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะ ส่งบาฮามุดไปช่วยฟาดนะฮะ บาฮามุดไป บาฮามุดเอื้อ บาฮามุด บาฮามุดตายแล้ว <laughs> โอเคครับผมปล่อยเจ้าการุฟาดไปนะครับ มีตัวที่สามออกมาอีก ฮะ ตัวที่สามเหรอ เยอะแล้วนะตัวที่สามแล้วนะครับ โอ้โห ยากเลยครับอย่างนี้ โอเค จัดการไปนะฮะ เจ้าตัวที่สองตายไปแล้วนะฮะโอเค ดันไปเลยครับผม โอเคครับผมสวย ตอนนี้กำลังได้เปรียบเลยนะฮะ โอเค กระเด็นไปอีกหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค กาลูฟาดไปนะฮะ โอเค สวยนะฮะ ตอนนี้ทำ damage ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เจ้าบาล็อกกระเด้งอีกแล้วนะฮะ บาล็อกฟาดไป บาล็อกปึก อืม <laughs> โอเคครับ บาล็อกติด Strength เดนแล้วนะฮะ ฟาดไปปั้งนะฮะ กระเด็นอื้อตายเลย โอเคครับผม สวยบานบึ้มนะครับ โอเคครับผมได้ Reindeer Cat True Form แล้ว แล้วก็ สามสิบ Cat Food ด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยวหาเจ้าแมวปลาก่อนนะ อยู่ไหน คำถามคือมันอยู่ไหน น่าจะเป็น rare ปะผมคุ้นๆว่าเป็น rare นะฮะ เดี๋ยวขอเลื่อนหาก่อน อยู่ไหนเนี่ย เออ มันน่าจะ น่าจะอยู่ใกล้ๆกังฟูปะอ่ะ โอเคครับ เจอแล้วเจ้า Reindeer Fish Cat นะฮะ อัพเวลไปนะฮะ ตังค์ไม่พอ ถ้าถึงเวลยี่สิบเดี๋ยวจะได้แปลงร่างให้ดู แต่คงไม่ได้แปลงอะ เพราะว่าตังค์ไม่พอนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เรียกว่าได้ร่าง True Form มาแล้วนะฮะ แต่ว่าเวลยังไม่ถึงนั่นเองนะครับ ก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ ก็คือช่องเรามี Discord แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้า Discord ได้ที่ลิงก์ที่คอมเมนต์เลยละกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บๆ